เหรียญหลวงปู่ทวดตำรวจกล้ามัฆวานหลังพระนเรศวรทรงม้าชนะศึกประสบการณ์เตะระเบิดหายากเพราะอะไรนั้นไปดูกัน สวัสดีครับ พบกับ EP พิเศษ ก่อนอื่นก็ต้องรบกวนเพื่อนๆ ท่านผู้ชม กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม และช่อง 78 เล้าด้วยครับ ดำเนินรายการโดยกอบจัง ในช่อง 78 เล้า วันนี้ผมจะมาแนะนำเหรียญที่จัดสร้างโดยพลตำรวจโทคำรณวิทย์ อดีตผบชน 1. ที่จัดสร้างได้ดีและมีพิธีใหญ่ ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่า เหรียญเนื้อทองแดงนี้ แจกเฉพาะข้าราชการตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ 10,000 นาย โดยประมาณทำให้เหรียญไม่ได้จำหน่าย ประสบการณ์ที่ผมจะมาเล่าคร่าวๆคือ ช่วงการชุมนุมปี 2557 ได้มีการปะทะกัน และได้มีระเบิดมาตกที่หน้าโล่ตำรวจอคฟ.ตำรวจท่านนั้นได้เตะระเบิด ซึ่งผมจะทำคลิปให้ชมกันครับ เป็นไงกันบ้างครับ ประสบการณ์สุดจริงรุ่นนี้ โดยส่วนตัวผมชอบมากๆครับ เดี๋ยวจะมาเล่ารายละเอียดของเหรียญกันนะครับ เอาล่ะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็มาดูเหรียญกันนะครับ เหรียญหลวงปู่ทวดหน้าเลื่อน ล้อพิมพ์มาจาก เลื่อนสมณศักดิ์ของหลวงปู่ทิมปี 05 นะครับ เหรียญเลื่อนชื่อก็บอกแล้วนะครับว่าเลื่อนสมณศักดิ์ยศตำแหน่ง หน้าที่การงาน เจ้านายเมตตา นี้ผ่านการพุทธาภิเษกใหญ่ 2 ครั้งด้วยกันนะครับ วาระที่ 1 วันศุกร์ที่ 7 มีนา 2557 ณ อาสมพรพรหมนิมิตร ถ้ำละมุด วัดเขาดีสลัก อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี จัดพิธีบวงสรวงอัญเชิญดวงวิญญาณ พ่อปู่ฤาษีพรพรหมนิมิตร และพระฤาษี108 ตน มาสถิตอำนวยอวยพร พระสงฆ์สวดนพเคราะห์นพเก้า และเกจิ นั่งปลกอธิษฐานจิต วาระที่ 2 วันที่ 8 มีนา 2557 ณ อนุสรณ์สถานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรี พระเทพสุวรรณโมลี เจ้าคณะจังหวัดสุพรรณบุรี จุดเทียนชัย พระยานโมลี พ่อท่านผัน วัดทรายขาว ดับเทียนชัย เกจิทั่วประเทศกว่า100รูป นั่งปกอธิษฐานจิต เอาละครับ ท่านผู้ชม ตอนนี้ถึงตอนที่เรามาดูตำหนิในเหรียญกันแล้วนะครับ นี่ก็จะมีลายเส้นนะครับที่ลากผ่านเหรียญทั้งสองฝั่งนะครับ เนี่ยครับผ่านใต้ใบหูไปนะครับ แล้วก็จุดที่ให้ดูอีกจุดหนึ่งก็คือ จุดไข่ปลานะครับ มีลักษณะแบบนี้นะครับ ครับด้านหลังนะครับก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับ คมๆไปเลยนะครับ ลวดลายของขอบนะครับ ตำรวจกล้ามัฆวานสำหรับเหรียญนี้ก็พอเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ